ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยความชุดแดงอะไรอย่างงี้ก็มาในเทศกาลของตรุษจีนนั่นเองนะคะ ความแดงแบบนี้จะนึกถึงตัวฟิล์มตัวไหนไปไม่ได้ นอกจากนี่เลยจ้า Ektar 100นั่นเอง เราไปดูกันว่าความแดงของ Ektar 100จะได้ยังไงกันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ไม่ได้มาถ่ายคนเดียวมากับเพื่อนกล้วยจ้า ก็คือคลิปนี้ถ้าไม่ได้เพื่อนกล้วยก็คือจะไม่มีคลิปนี้ อยากถ่ายต้องได้ถ่ายใช่ไหมคะ
ต้องได้ถ่าย
อยากถ่ายต้องได้ถ่ายป่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ยังไง เดี๋ยวเราจะถ่ายกับตรงนี้ เป็นนางแบบนะคะวันนี้
เป็นขอสีแดงก็แดง
และดูชุดวันนี้ก็คืออู้
อ้วนตับ
ปู ไม่อ้วนค่ะ เพื่อนสวย โอเคป่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าได้ยังไงกันบ้างครับ
ใช่ได้
เรียบร้อย แค่นี้เลย ใช่ เราก็ตั้งอันนี้สว่างอยู่เนาะก็ใช้เป็น 1,000 แล้วก็ ISO 100 นะจ๊ะ แล้วก็ วันนี้ยังสว่างอยู่ก็ F4 ก็ได้
ไหนๆมาเยาวราชเนาะ
ซื้อทองแล้วค่ะ
ซื้อทองไม่ใช่ซื้อไหมคะ ไม่ ก็คือเดี๋ยวจะพาไปคาเฟ่ที่เรียกได้ว่าเป็นคาเฟ่ในตำนาน
ตำนาน
เปิดมาแล้ว101 ปีของที่นี่
ยังกินได้อยู่ใช่ไหม
กินได้เขา renovate ใหม่ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงจ้ะ ไปคือข้างนอกร้อนไงไปหาที่เย็นๆอยู่กันไปจ้ะ ถึงแล้วจ้ะทุกคนร้านที่เราบอกนี่นะจ๊ะเดี๋ยวเข้าไปสั่งของกินกันไปจ้ะ
ร้านที่เรามากันในวันนี้นะคะ ชื่อร้านว่าเอ็กเต็งผูกีนั่นเองเป็นร้านกาแฟโบราณแบบเตาถ่านทุกคนตอนนี้เขา renovate ร้านใหม่บอกเลยว่าดีทุกมุมนะคะ สามารถถ่ายได้ทุกมุมเลยตรุษจีนปีนี้นะคะ หรือว่าแบบใครอยากจะเดินเที่ยวคาเฟ่เยาวราชอยากจะหาที่เช็คอินใหม่ๆ ก็ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำนะคะ ถ่ายได้ทุกมุมเลยคือดีงามมาก แอบมาแชร์เทคนิคละกันนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องแบบมีคำถามแน่เลยว่าอ้าว ISO 100 ถ่ายในที่แสงน้อยได้หรอ ก็คือถ่ายได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ถ้าที่แนะนำจริงๆ ก็คือต้องเป็นกล้องที่สามารถจะปรับค่าชดเชยแสงได้นะคะ อย่างอันนี้เนี่ยเราตั้ง speed ไว้อยู่ที่ประมาณ 60 นะคะ แล้วก็ใช้ค่า f ต่ำสุดของเครื่องเลยก็คือ 1.7 นั่นเองนะคะ แล้วก็พยายามหาที่ที่แบบแสงเข้าเยอะๆ อย่างตรงเนี้ยมันยังมีแสงประดิษฐ์จากหลอดไฟอะไรเงี้ย เราก็พยายามให้นางแบบเข้าใกล้นิดนึง อันนี้คือบอกเลยว่ารูปนี่แอบคัดมาแล้วนะ เพราะว่ามันก็มีบางรูปนะคะที่แอบจะมืดไปหน่อยนะคะ นอกจากมุมถ่ายรูปที่ดีแล้วเนี่ยของกินก็ดีไม่แพ้กันนะคะที่นี่เขาก็เด่นเรื่องแบบเครื่องดื่มเนาะชากาแฟอะไรเงี้ยทุกคนสั่งได้เลยชุดขนมปังสังขยาเนี่ยต้องสั่งทุกคนสังขยาไข่คือละมุนมากดีมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันต่อจ้า
A few moments later.
เป็นไงจ๊ะคาเฟ่พามาวันนี้
ดีค่ะ
ดีงามกินเยอะ
ชาอร่อยกินเยอะอิ่มพุงจะแตก
กินเยอะมาก เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันต่อนะจ๊ะข้างล่าง แดดดีแล้วไปถ่ายรูปกันต่อนะ
แต่ที่นี่ก็ดีนะมุมถ่ายรูปเยอะมาก
มุมเยอะเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือด้านบนนะคะ
อืม
ก็ถ่ายได้แล้วก็ข้างล่าง
ก็มีบาร์ มีโซจูมีเหล้า
<laughs> ไม่กิน ไม่กินนะคะ เดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปข้างล่างกัน นี่
แงเพิ่งเห็นรูปพร้อมทุกคนเลยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราลืมปรับอะไรหรือว่าเพราะว่าไม่ได้เล่นกล้องฟิล์มนานหรือเปล่า <laughs> ลืมปรับน่าจะลืมปรับค่า speed หรือไม่ก็ลืมปรับค่า F เนี่ยแหละทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นกล้องฟิล์มนะคะเตือนเลยว่าต้องเช็คดูให้ดีๆว่าเราปรับอะไรแล้วหรือยังนะจะได้ไม่เกิดภาพแบบเรา
โอเคทุกคนถ่ายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าแบบเดินปีนี้เดินทั่วเยาวราชเหมือนกัน ก็ลองหามุมเอานะคะ
เมื่อย
วันนี้ขอบคุณเพื่อนกล้วยนะคะ เย่ก็เดี๋ยวดูรูปกันว่ารูปจะได้ตามที่คิดไว้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะผมก็ถ้าใครอยากตามมาก็ลองเดินตามที่เราถ่ายก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากเห็นกล้วยมาอีกก็คอมเมนต์บอกเราที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะจ๊ะ โอเค วันนี้ไปละ บ๊ายบาย จะได้กลับบ้านไหมค่ะ วันนี้ชุดก็คือคุ้มมากจ้า
150เอาให้คุ้ม
อันนี้ไม่อยากบอกราคาเลย เดี๋ยวจะร้องไห้ใส่ครั้งเดียวไปกลับบ้านกัน เดี๋ยวเอาฟิล์มไปล้างครับผม